สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกจันกระจ่างฟ้าค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 95 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 95 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานี้นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะมือโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ นะ แล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาค่ะ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นนะคะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพันมาสอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ1 2 3นี่นะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะคะ กลับมาด้านนี้นะจับริบบิ้นมานะคะโค้งมาแบบนี้ค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะ สอดลงรูถัดมานี่ค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ จับริบบิ้นโค้งมานี่ค่ะ สอดรูถัดมานี้ เส้นสุดท้ายค่ะจับโค้งมานะคะ นะสอดลงไป นะคะดึงมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็ พลิกกลับด้านมาด้านนี้สอดกลับไปนะคะสอดลอดกลับไป3เส้นนะคะ สอดลอดกลับ3เส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะเส้นนี้นะบิดมาแบบนี้นะคะจับบิดมาแบบนี้นะ นะคะเส้นของเรานะเราจะข้ามรูนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะคะ นะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะเส้นถัดมาเราก็ดึงมา นี่ค่ะ บิดมาแบบนี้เลยนะคะนี่นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดกลับไปนะคะสอดกลับไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว45เซนติเมตรค่ะ2เส้นนะคะ นะที่เราตัดไว้เราก็สอดขึ้นไปแบบนี้เลยนี่ค่ะ นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะจับบิดมาด้านนี้ค่ะ นะคะ บิดริบบิ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาด้านหลังนี่ค่ะ สอดหลังเส้นนะคะหลังเส้นที่เราตัดนะ หลังปลายริบบิ้นที่เราตัดนะคะลงมาแค่นี้ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ เสร็จแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยสอดขึ้นไป นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ นี้นะคะเวลาสอดนะเราจะต้องดูด้วยนะคะว่าเราสอดลง สอดหลังปลายเส้นสีเหลืองนะคะไม่งั้น เวลาเราสอดมันจะไม่ลงนะ อันนี้เราต้องเส้นหลังเส้นสีเขียวที่เราตัดไว้นะคะ หน้าเส้นสีเขียวนะคะหลังเส้นสีเหลืองนะ เวลาสอดเข้าไปดีๆ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกจันกระจ่างฟ้านะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ